สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Camry มือสองนะครับพบกับผมนะครับบีมเพชรยนต์นะครับผู้จัดการฝ่ายขายประจำบริษัทเพชรยนต์นะครับวันนี้นะช่องนี้นะครับผมมีรถอัปเดตราคาใหม่นะฮะสำหรับ Toyota Camry นะฮะปี 2016 นะครับคันนี้ได้เป็นเบาะสีเบจนะครับเป็นตัวโฉมก่อนที่จะเป็น Minor Change นะครับนะฮะสวยๆเลยนะฮะพี่คันนี้รถหน่วยงานปลดประจำการนะครับรถป้ายแดงมือเดียวนะครับเลขไมล์70,000เท่านั้นเองนะครับปรับราคาลงมาแล้วนะครับจาก5 แสนจาก 619,000 บาทนะเหลือ 599,000 บาทนะคันนี้นะครับผ่อนประมาณ 12,000นะครับผ่อนประมาณ10,000 ปลายๆนะครับสวยๆเลยพี่ปี 2016 นะครับนะฮะเดี๋ยวจะมาอัปเดตแล้วก็รีวิวให้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับนะฮะโฉมนี้นะจะเป็นโฉมก่อน Minor Change นะครับนะรูปร่างหน้าตาเหมือนกับโฉม Minor Change เลยนะฮะด้านนอกนะครับนะฮะเหลี่ยมคมสันนะในส่วนของฝากระโปรงนะจะเป็นรูปตัวยูอย่างนี้เลยครับพี่นะครับแล้วก็ตัวคิ้วนะครับโครเมียมนะครับนะตกแต่งสวยงามนะครับในระดับรถสไตล์ผู้บริหารนะฮะเป็นแบบนี้เลยนะครับด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านล่างมีไฟสปอตไลท์มาให้นะครับคันนี้จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มาแล้วนะครับในโคมจะมีไฟ LED นะครับ Daytime Running Light นะครับมีมาให้สวยๆเลยนะฮะคันนี้นะครับนะฮะข้างหน้านะฮะเป็นเซ็นเซอร์ถอยเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับผมนะฮะยางขอบ 16 นิ้วนะครับ215 60 16 นะครับของมิชลินนะครับพร้อมใช้งานยาวๆกันเลยนะครับเหลี่ยมคมสันแค่นี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับติดฟิล์ม สีสไตล์ผู้บริหารนะครับน่าจะประมาณ 60 นะพี่นะครับสวยๆเลยกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับเหลี่ยมคมสันด้านข้างนะไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะฮะ นะครับด้านหลังนะพี่นะครับนี่นะฮะเป็นคิ้วสวยๆเลยนะยาว ข้ามสองฝั่งเลยนะครับสัญลักษณ์ 2.0G นะครับ สัญลักษณ์ D4S นะครับหัวฉีดตัวใหม่นะครับแล้วก็เซ็นเซอร์ถอยนะมีมาให้นะครับผมนะสวยๆนะฮะคันนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวปิดประตูนิดนึงนะฮะ ปึ๊บอ่ะมาดูกันต่อนะ นี่ฮะฝั่งนี้นะครับเหลี่ยมคมสันไม่มีลักยิ้มนะครับ นะฮะภาษีทะเบียนต่อให้เรียบร้อยนะครับนะคันนี้เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับป้ายแดงมือเดียวเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูภายในกันนะครับของผมจะไม่ค่อยตัดคลิปสักเท่าไหร่นะพี่นะครับดูกันยาวๆเลยนะฮะไปดูกันภายใน นะครับมา ภายในเป็นเบาะสีเบจนะครับเนี่ยจะดูสว่างสว่างนะฮะสะอาดๆนะพี่นะครับแบบนี้เลยพี่นะฮะเบาะอยู่ในสภาพผมว่าเกิน 90 นะครับสวยๆเลยนะครับเลขไมล์เพียง 70,000 เท่านั้นเองนะครับพี่ดูสภาพนะรถไมล์ 70,000 นะครับสภาพนี้เลย นะครับแผงประตูด้านหน้านะครับไม่มีช้ำนะครับ แผงประตูด้านหน้าไม่มีช้ำนะสภาพนี้เลยฮะ นะเม็ดดงเม็ดอาร์นะครับซีลยางอยู่ครบนะครับผมนี่นะด้านหน้านะครับแล้วก็ยางกันเสียงนะอยู่ในสภาพดีนะครับ นะฮะเม็ดดงเม็ดอาร์นะสภาพนี้เลยพี่นะครับเดิมๆนะพี่นะครับแผงประตูไม่มีช้ำนะฝั่งนี้นะครับเล่นลายไม้นะครับตกแต่งด้วยลายไม้นะยังไม่เป็นลายไม้เคฟล่านะครับเหมือนปี 17 18 นะครับกระจกขึ้นลงออโต้นะครับทั้ง4บานพับกระจกไฟฟ้านะครับ นะปรับกระจกไฟฟ้านะฮะ สวยๆเลยพี่นะครับในซอกนะน็อต เดิมๆครับนะไม่มีขยับนะเพจขึ้นลงนะครับนะมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับนะสวยๆแต่เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับทำความสะอาดให้นะในส่วนของเสาบีนะครับพี่ดูน็อตนะนี่สภาพนี้เลยนะครับน็อตสภาพนี้เลย นะฮะไม่มีขยับนะครับผมไม่มีโดนประแจขัดมานะฮะสแตมนะยังอยู่ครบนะครับเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ เลื่อนหน้าเลื่อนหลังขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็ปรับพนักพิงนะแล้วก็มีตัวด้านหลังให้นะครับลักษณะของตัวด้านหลังจะเหมือนแบบเรามีเบาะมาซ้อนด้านหลังนะ สามารถขับได้ระยะทางยาวๆนะพี่นะไม่เมื่อยนะไม่เมื่อยหลังนะครับ wireless charger นะครับมีมาให้แล้วนะครับลายไม้นะครับลายไม้จะเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ลายไม้ Kevlar นะครับ นะฮะเกียร์เป็นเกียร์สไลด์นะครับ พวงมาลัย4ก้าน นะฮะแอร์แบ็ก7ใบนะฮะรุ่นนี้นะครับ นะฮะ สามารถปรับระบบได้ตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับแล้วก็ cruise control นะมีมาให้นะครับ ปุ่ม push start นะ traction control นะครับมีมาให้ blind spot มีมอนิเตอร์นะครับแล้วก็ตัว parking sensor นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูเลขไมล์กัน ปึ๊บ มา ผมสตาร์ทนะครับกดปุ่ม push start มาครับสัญลักษณ์ Camry นะโชว์ขึ้นมาแล้วนะครับ เลขไมล์ที่ปรากฏนะครับ ปึ๊บ70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะเลขไมล์70,000 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะสภาพภายในสวยๆนะฮะ นี่นะฮะไม่มีกาวไม่มีคราบกาวอะไรทั้งสิ้นนะครับนะไม่เคยวางของพวกติดติ๊กเกอร์อะไรทั้งหลายไม่มีนะครับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับลายไม้นะครับเนี่ยสวยๆตกแต่งมานะฮะแล้วก็นี่นะฮะมีที่วางแก้วให้ครับ2จุด นะครับใส่ยาติได้นะแล้วก็ด้านในนะมีที่เก็บของอีกนะครับนี่ก็เป็น port นะฮะเชื่อมต่อ USB แล้วก็ AUX นะครับ นี่สภาพนี้เลยนะฮะม่านหลังไฟฟ้านะครับมีมาให้นะครับ นะม่านหลังไฟฟ้ามีมาให้นะ เดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้นะฮะลองดูนะม่านหลังมันจะลงนะครับโดยอัตโนมัตินะครับ1 2 3นี่นะครับมีม่านหลังไฟฟ้าให้ส่วนประตูด้านหลังทั้ง2บานนะครับก็จะมี เป็นม่านขึ้นลงนะฮะ manual นะฮะเป็นมือนะครับผมนี่ขึ้นลงขึ้นเหมือนเดิมแล้วนะครับแอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับเป็นดิจิตอลนะครับ นะ สวยๆเลยพี่แอร์เย็นด้วยนะครับ เครื่องเสียงนะฮะเดิมๆโรงงานนะครับ เครื่องเสียงเดิมๆโรงงาน นะครับเดี๋ยวดูละเอียดของ สำเนาเล่มนะครับนี่ ลำดับที่1นะครับนี่พัฒนาลิสซิ่งนะฮะลำดับที่1ลำดับที่2เป็นของเพชรยนต์นะครับแล้วก็ลำดับที่3ก็จะเป็นของคุณลูกค้านะที่ซื้อคันนี้ไปนะครับ หรือว่าเป็นของไฟแนนซ์นะถ้าเราจัดไฟแนนซ์นะครับ ด้านบนนะครับด้านบนนะฮะไม่มียันไม่มีขลาดนะครับสะอาดแบบนี้เลยนะฮะเป็นรถผู้บริหารนะฮะเบาะสามารถปรับตรงนี้ได้นะครับ นี่ฮะจากด้านหลังนะครับผมนะครับสามารถปรับตรงนี้ได้นะฮะจากด้านหลัง นะฮะแล้วก็เลื่อนได้นะครับนี่นะฮะเป็นรถสไตล์รถผู้บริหารโดยแท้นะครับกระจกโตโยต้าแท้ทุกบานนะครับกระจกโตโยต้านะครับเนี่ยแท้ทุกบานเลยนะไปดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ กระจกแท้นะครับโตต้านะครับกระจกโตต้านะครับด้านหลัง มา ด้านหลังนะจะเป็นเบาะสีเบจนะครับเหมือนกันนะฮะสภาพนี้เลยพี่นะครับนี่นะฮะตึงๆนะครับผมทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับอันนี้เบาะเดิมนะครับ เบาะเดิมเลยนะฮะกดไปนะคืนตัวปกตินะครับผมสภาพใช้งานผ่านการใช้งานมาน้อยนะครับ แล้วก็ถุงจิงโจ้นะครับเนี่ยยังตึงๆอยู่เลยนะครับด้านหลังมีแอร์ให้นะโอ้โหเย็นฉ่ำเลยพี่นะครับค่อนข้างจะดูสะอาดสะอาดโล่งๆตานะครับสำหรับเป็นสีเบจนะครับใครที่ชอบสีนี้นะครับ มาเลือกดูคันนี้ได้นะครับนะมาเลือกดูคันนี้ได้นะก็สามารถนี่ปรับจากข้างหน้าได้นะครับปึ๊บ นะภายในค่อนข้างสะอาดนะครับ สวยๆนะโอเคเดี๋ยวไปดูฝาท้ายกันครับ เปิดฝาท้ายปุ๊บ ด้านท้ายนะฮะ ที่เก็บสัมภาระนะครับ มาดูในส่วนของฝากระโปรงนะครับด้านท้ายนะครับซีลยางอยู่เต็มเลยครับผมนะซีลยางอยู่เต็ม นะครับ สวยๆนะพี่นะท้ายไม่โดนมาแน่นอนนะครับเรารับประกันในเรื่องโครงสร้างนะครับไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ นะไม่มีจมน้ำนะฮะตัวถังไม่เคยตัดต่อนะครับนะเครื่องเดิมนะครับผมนะนี่นะครับเป็นองค์เป็นอาร์คนะครับ สกปรกหน่อยนะครับเคลอะหน่อยนะฮะเป็นฝุ่นนะครับผมเป็นอาร์คยังชัดเจนอยู่นะครับนะลูบไปไม่มีสากไม่มีลักยิ้มนะครับ นะ นี่นะครับผม เป็นสีเดิมนะครับสีรองพื้นนะครับลูบไปไม่มีละอองสีนะครับเนี่ยจุดเชื่อมต่อ ต้องเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนี่นะครับ เป็นอาร์คชัดๆนะพี่นะครับ เคลอะฝุ่นแค่นั้นเองนะครับมาดู ยางอะไหล่ครับ อุปกรณ์มีให้นะครับ แม่แรงก้านขันแม่แรงนะ บล็อกขันล้อนะครับแล้วก็ หูลากนะครับยางเป็นยางอะไหล่แบบนี้นะครับผมเนี่ยเป็นยางอะไหล่แบบนี้นะครับ อ่ะ มาครับภายในค่อนข้างกว้างขวางนะครับนะสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้หลายใบเลยทีเดียวนะครับนะฮะสวยๆเลยพี่นะครับแล้วก็กว้างด้วยนะครับอยู่ในสภาพเรียบร้อยเลยครับนะไฟเบรกดวงที่3มีมาให้นะครับนะไฟเบรกดวงที่3มีมาให้ นะ นี่นะด้านท้ายนะครับเดิมๆนะพี่นะครับสีเดิมๆนะครับสีเดิมๆเลยชัดๆนะครับ นี่สภาพนี้เลยนะฮะ มาดูส่วนของ ฝั่งนี้นะครับ ประตู ฝั่งนี้ นะครับนี่ไม่มีช้ำนะครับสภาพเดิมๆเลยครับดูจุดขึ้นลงนะ ฮะมีผ่านการใช้งานมาบ้างนะครับมีผ่านการใช้งานมาบ้าง ดูด้านข้างนะครับไม่มีช้ำนะครับกระจกขึ้นลงออโต้นะครับแล้วก็ลายไม้นะครับเนี่ยแล้วก็มีม่านนะฮะเป็นม่านใช้มือนะครับผมนะฮะสามารถดึงขึงได้นะครับกระจกเดิมโตต้านะครับกระจกเดิมโตต้านะครับติดฟิล์มให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้เป็นฟิล์มของลามิน่านะฮะ นะเหลี่ยมคมสันนะไม่มีรอยยิ้มนะครับแล้วก็ในส่วนของนะฮะเสาบีนะสภาพนี้เลยพี่นะครับน็อตเดิมๆนะไม่มีขยับนะน็อตเดิมๆนะครับสีเดิมนะ แล้วก็ในส่วนของ สูติบัตรของตัวรถนะครับเนี่ยระบุไว้ชัดเจนนะฮะโมเดลนะฮะแล้วก็เครื่องนะครับ 6AR นะครับผมนะฮะวันเดือนปีผลิตนะครับ เมษเดือน 16 นะพฤษภาคมนะฮะปี 2016 นะครับ Made in Thailand นะฮะแดนไทยทำเองนะฮะนี่สัญลักษณ์มกนะครับ นะ แผ่น จุดขึ้นลงนะฝั่งนี้นะครับนะมีผ่านการใช้งานแล้วบ้างนะครับ เดี๋ยวทำความสะอาดให้นะครับ แล้วก็ปรับกระจกปรับ เบาะไฟฟ้านะครับ ขึ้นลงนะครับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังแล้วก็ปรับพนักพิงนะฮะเบาะอยู่ในสภาพนี้เลยพี่นะสวยๆนะครับเบาะอยู่ในสภาพนี้เลยนะครับหรือนะในส่วนของด้านหน้านะครับคอนโซลอยู่ในสภาพนี้เลยนะครับแผงประตูด้านหน้านะครับ ไม่มีช้ำนะครับนะไม่มีช้ำเลยนะพี่นะตรงนี้เป็น soft touch ด้วยนะครับ ตรงนี้ กระจกขึ้นลงนะครับออโต้นะครับเม็ดอาร์คนะนี่ชัดๆเลยพี่นะครับ แล้วก็ยางกันเสียงนะครับ สภาพนี้เลยนะเม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ ซีลยางอยู่เต็มทั้งฝานะฮะ ซีลยางอยู่เต็มทั้งฝานะครับคันนี้เดิมๆเลยนะพี่นะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันครับ ครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับ Toyota Camry ปี 2016 นะฮะตัวนี้ 2.0G นะปี 2016 นะครับนะได้เป็นเครื่อง 6AR นะครับฝาเครื่องจะเป็นสีเงินอย่างนี้นะครับซีลฝาวาล์วก่อนเลยนะฮะชัดๆเลยนะครับไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มนะครับปลาเกนนะฮะยังแน่นๆเลยนะครับ แล้วก็นี่นะครับปั๊ม ABS นะครับนะแผงรีเลย์แผงฟิวส์นะครับนะฮะแล้วก็ในส่วนของนี่เบ้าโช้คนะครับ สภาพแบบนี้เลยฮะรอย mark สียังอยู่นะฮะ น็อตไม่มีขยับนะครับนะฮะกรอบโค้ดโตโยต้านะครับยังอยู่นะครับลูกกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับซีลยังเต็มทั้งฝานะครับเนี่ยลูกกลมเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ แล้วก็นี่นะฮะเม็ดอาร์คของ Camry ต้องเป็นอย่างนี้นะเม็ดอาร์คของ Camry ต้องเป็นสิ่งนี้นะครับชัดๆนะ6จุดนะครับผมนะฮะแล้วก็ในส่วนของ ซีล ฝานะฮะด้านหน้าสภาพนี้เลยน็อตไม่มีขยับนะครับเบ้าโช้คสภาพนี้นะฮะสวยๆคันนี้เป็นเขาเรียกว่าโช้คค้ำฝามาให้แล้วนะครับ นะแล้วก็ดูแบตเตอรี่นะครับนี่ไฟเช็คยังอยู่สภาพเดิมนะไฟเช็คอยู่สภาพเดิมเลยนะครับแผงด้านหน้านะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะครับ นะฮะ สวยๆพี่นะครับคันนี้นะอยู่ในสภาพค่อนข้างมี 90% นะครับปรับราคาลงมาให้แล้วนะครับสำหรับปี 16 นะผ่อนอยู่ประมาณคันนี้ 10,000 ถึง 12,000 นะครับลูกค้านะมีเครดิตนะครับรายได้นะฮะตั้งแต่ 24,000 25,000 ขึ้นไปนะครับ นะฮะ24,000 25,000 ขึ้นไปนะครับสามารถซื้อคนเดียวได้จบเลยนะครับมีเครดิตนะครับผมข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับพนักงานบริษัทนะฮะ มีสลิปเงินเดือนนะครับมีเครดิตสามารถออกผลอนุมัติได้ภายใน1วันนะครับรับรถได้เลยนะครับ นะแล้วก็ต่างจังหวัดนะครับสามารถออกรถได้นะครับนะฮะผมมีเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าหาคุณลูกค้านะครับเป็นเจ้าที่ทางแบงค์นะครับ นะฮะเป็นเจ้าที่ทางแบงค์นะครับเชื่อถือได้นะครับ อาชีพเกษตรกรค้าขายออกได้หมดนะพี่นะครับออกได้หมดเลยนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้นะครับที่เบอร์ด้านล่างนะครับของผมนะครับบีมนะครับ 0932699898 นะครับแล้วก็ ในไลน์แอดนะครับ มีแอดนำหน้าตัว A A เล็กๆนะครับ LENG 423นะฮะสอบถามแคปรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์แอดก็ได้นะครับหากต้องการพูดคุยกันก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าต้องการโทรนะครับโทรหาผมได้เลยนะครับ การโอนจองนะครับ ให้โอนจองผ่าน บัญชีคุณวชิระณรงค์เพชรนะครับ เป็นเจ้าของบริษัทนะครับ ซึ่งสะดวกในเรื่องของการ เช็คยอดโอนจองนะครับ เป็นเรียลไทม์เลยนะครับคันนี้ปรับราคาลงมาแล้วนะครับ 599,000 บาทนะครับ สนใจรีบติดต่อเลยนะครับพี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมี Camry จะอัปเดตให้เรื่อยนะครับ ตอนนี้ Camry เข้ามาค่อนข้างเยอะ นะฮะฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ ผมจะอัปเดตค่อนข้างจะถี่หน่อยนะ ตอนนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ทั้งอัปเดตเรื่องของราคาแล้วก็ตัวรถ นะครับผมอ่ะ EP นี้ไว้ประมาณนี้นะครับ EP ต่อไปลองดูนะว่าเป็น Camry คันไหนนะ จะมีอีกตัวหนึ่งนะเป็นสีเทาดำนะ ใครหาอยู่นะครับ รีบเลยนะครับผมนะโอเคครับ ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ